หืม ไม่เกี่ยวเหรอ
อุ๊ยอะไรกันคะเนี่ย
รู้ฤทธิ์ฉันน้อยไปซะแล้ว
เออโทษนะคะยังเข้าห้องน้ำไม่ได้ค่ะ
นี่เธอเป็นแค่พนักงานทำความสะอาด กล้าขวางคุณแม่ของเจ้าของที่นี่เลยเหรอ
โธ่ก็แค่คนทำความสะอาด น้องดาววีคิดสมาย
ก็ใช่นะสิ ฉันสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เอามา เอามาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าผิดค่อยว่ากัน ก็ทั้งสองชิ้นงานนั่นแหละ โอเค โอเค เฮ้ย เชิญ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
พอดีหนูจะเข้ามาทำความสะอาดห้องค่ะ
ฉันทำงานอยู่ ไม่เห็นหรือไง
เห็นค่ะแต่หน้าที่หนูคือทำความสะอาดค่ะหนูต้องทำขออนุญาตนะคะ
เธอเพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
ค่ะหนูมาแทนคนเก่าวันนี้วันแรกค่ะ
มิน่าล่ะ ถึงไม่รู้จักฉัน งั้นฉันบอกเธอไว้เลยนะ ถ้าฉันนั่งทำงานอยู่ เธอห้ามเข้ามาทำความสะอาด
ขอโทษนะคะแล้วจะให้หนูทำตอนไหนคะ
ก่อนเข้างาน หรือไม่ก็ตอนเที่ยง
แต่โทษนะคะคุณก็เป็นพนักงานบริษัทฉันก็เป็นพนักงานบริษัททำไมฉันถึงไม่ได้พักเที่ยงแบบคนอื่นเขาล่ะคะ
นี่กล้าต่อปากต่อคำฉันเหรอ
เปล่าค่ะ
งั้นก็ได้ ไปเอาน้ำให้ฉันสิ
เออ
ไปสิ
ค่ะค่ะ
รู้ฤทธิ์ฉันน้อยไปซะแล้ว เนี่ยเหรอ เอาน้ำให้ฉันกิน
ค่ะ
แล้วถุงมือทำไมไม่ถอด
โทษนะคะมันเป็นถุงมือใหม่หนูยังไม่ได้ใช้ค่ะ
แต่มันเป็นถุงมือล้างส้วม
ก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับน้ำที่จะดื่มนี่คะ
หืม ไม่เกี่ยวเหรอ
อุ๊ยอะไรกันคะเนี่ย
หืม จำไว้ อย่ามาเล่นกับฉัน เอ้า คุณยาย สวัสดีค่ะ จะเข้าห้องน้ำเหรอคะ
ใช่จ้ะลูก
งั้นเชิญค่ะ
เออโทษนะคะ ยังเข้าห้องน้ำไม่ได้ค่ะ
หืม มากไปแล้วนะ เธอรู้ไหมว่าคุณยายเป็นใคร
ไม่ทราบค่ะ แต่ตอนนี้ห้องน้ำลื่นมาก คุณยายเข้าไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ขอเข้าแป๊บเดียวไม่ได้เหรอลูก คนแก่อั้นไม่ไหวนะ
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณยาย ไปเข้าข้างล่างดีกว่านะคะ หนูยังทำความสะอาดอยู่เลยอะค่ะ
นี่เธอเป็นแค่พนักงานทำความสะอาด กล้าขวางคุณแม่ของเจ้าของที่นี่เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ เชิญเข้าห้องน้ำข้างล่างดีกว่านะคะ เพราะว่าตรงนี้หนูยังทำความสะอาดไม่เสร็จจริงๆค่ะ
หนู คนแก่ขาไม่ค่อยดี เดินขึ้นเดินลงไม่ค่อยไหวนะลูก
หนูขอโทษจริงๆค่ะ หนูขอครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะคุณยาย
เออ
หืม
ยายไปเข้าห้องน้ำข้างล่างก็ได้ลูก
เชิญค่ะ
นี่มันอะไรกัน ฉันสั่งแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้คุณแม่ลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง คนแก่ค่ะไม่ค่อยดี ไม่ฟังเลยใช่ไหมป้าหนัน
ขอโทษค่ะคุณออม จริงๆแล้วหนูจะให้คุณยายเข้าห้องน้ำข้างบน แต่ยายคนเนี้ยพนักงานทำความสะอาดคนใหม่ไม่ยอมให้เข้าค่ะ
เธอกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษค่ะ ตอนนั้นหนูยังทำความสะอาดไม่เสร็จจริงๆ ใครก็เข้าไม่ได้ค่ะ
นั่นไง เห็นไหมคะคุณออม
เข้าไม่ได้ แม้กระทั่งแม่ของฉันที่อายุเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ
ค่ะคุณออม ถ้าเป็นคนอื่นหนูก็อาจจะให้เข้าไปแล้วแหละค่ะ แต่นี่เป็นคุณยาย คิดดูนะคะ คนแก่เข้าห้องน้ำที่พื้นลื่นจะอันตรายขนาดไหน หากเกิดอะไรขึ้นมากับคุณยาย ใครจะรับผิดชอบคะ
ตกงานแน่
ไม่ต้องพูดมาก ฉันตัดสินใจแล้ว นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอ ไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทฉันแล้ว
สมน้ำหน้า
หนูผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณออม
โอ๊ยกล้าถามเนาะ
พอตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้เธอเป็นคนดูแลแม่ฉันโดยตรง
อะอะไรนะคะคุณออม
เพราะคนที่จะห่วงใยใส่ใจในความปลอดภัยของคนอื่นน่ะมันหายาก โดยเฉพาะคนที่ฉันรัก ฉันก็ต้องหาคนที่ฉันไว้ใจ
แล้วแล้วหนูล่ะคะคุณออม
ไม่ผ่าน
เออขอบคุณค่ะคุณออม
เงินเดือนเธอได้เท่าไหร่ตอนนี้
สตาร์ทที่แปดพันห้าค่ะคุณออม
งั้นเอาไปหมื่นแปด
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณออม
ของหนูหมื่นสองเองนะคะคุณออม
เอาไม่เอา
เอาค่ะ เอาก็ได้ค่ะ
จำไว้นะครับ ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรที่สุจริตไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น จงภูมิใจและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ถึงแม้จะมีคนมองว่าต่ำต้อย หรือไม่มีใครเชิดชู แต่อย่างน้อยเราก็ได้เงินมาด้วยความภาคภูมิใจนะครับ
เฟิร์น มาพาคุณแม่ไปทานยาเร็ว ได้เวลาแล้ว ไปค่ะคุณแม่
ค่ะคุณออม
ขอถุงมือด้วยเดี๋ยวตีเลย
รู้เงี้ยไปเป็นพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำก็ดี เฮ้ย ไอโฟนตก ยายสำหรับยายอ่ะมันไม่สกปรกหรอกเพราะยายน่ะสกปรกอยู่แล้วแต่หนูอ่ะไม่ใช่หนูเป็นพนักงานออฟฟิศนะ หือ ยายทำอะไรเนี่ยเสื้อก็สกปรกดูตัวเองบ้างสิ
โทรศัพท์กับความเป็นคน
เออโทษนะคะคุณยายแถวนี้มีร้านซ่อมรถไหมคะ
ร้านซ่อมรถเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณยายพอดีรถหนูเสีย
อ๋อ อยู่ตรงทางที่หนูมา ซอยจะอยู่ขวามือ
อ๋อตรงนี้เหรอคะคุณยาย
ใช่จ้ะลูกไม่ไกลหรอก
อ๋อขอบคุณค่ะคุณยาย
ฮัลโหลปาหนัน อยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณก็รู้อยู่ว่าผู้ถือหุ้นรายใหม่เขาจะมาเยี่ยมออฟฟิศเรา
ค่ะค่ะค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะบอส
บอกแล้วไงให้รีบมาแต่เช้า ผู้ถือหุ้นรายใหม่คนนี้นิสัยเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลย
เมื่อเช้ารถติดมากเลยค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะบอส เฮ้ยไอโฟนตก เฮ้ยทำยังไงดีไอโฟนตกอ่ะ ยายยาย เก็บไอโฟนให้หนูหน่อยสิถังขยะมันสกปรกอ่ะ
หนู แค่นี้เองหยิบเองก็ได้นะลูก
โหยยายไม่เห็นเหรอเนี่ยว่ามันสกปรกเก็บให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูให้ร้อยหนึ่ง
โห มันจะสกปรกอะไรขนาดนั้น
ยายสำหรับยายอ่ะมันไม่สกปรกหรอกเพราะยายน่ะสกปรกอยู่แล้วแต่หนูอ่ะไม่ใช่หนูเป็นพนักงานออฟฟิศนะ เร็วๆสิ เร็วๆรีบเก็บให้หนูหน่อยหนูรีบเดี๋ยวหนูให้สองร้อยเลยอะ
ก็ได้ก็ได้
หือยายทำอะไรเนี่ยเสื้อก็สกปรกดูตัวเองบ้างสิ สกปรกจริงๆเลย เอาค่าหยิบ
ไหนหนูบอกว่าสองร้อยไงล่ะลูก
โหยแค่เนี้ยพอแล้ว
เอ๊ะ คุณยาย มีอะไรเหรอคะ
พอดีโทรศัพท์หนูเขาตก เขาบอกว่าจะให้ยายสองร้อยแต่พอเก็บให้แล้ว เขาให้ยายยี่สิบบาท
เอ๊ะ คุณ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ เอาเปรียบได้แม้กระทั่งคนเก็บของเก่าเลยเหรอ
หืมแล้วจะทำไมสกปรกเหมือนกันพวกเดียวกันละสิชาตินี้คงไม่มีปัญญาเป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนฉันหรอกกระจอก
ค่ะ ฉันมันกระจอก
อ้ายเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
คุณยายคะ เอาเงินคืนเขาไปค่ะ ไม่ค่ะ คุณยายเดี๋ยวหนูเลี้ยงน้ำ
ทำยังไงดีอะไอโฟนฉัน โอ้ยเพิ่งซื้อมาด้วยอะ เฮ้ยเพิ่งซื้อมาวันแรกด้วยอะอย่าให้แม่เจอนะจะตบให้ฟันหลุดกระเด็นไปเลย
จริงๆ แล้วถ้ารถเสียบอกออมก็ได้นะคะ เดี๋ยวออมจะให้คนขับรถไปรับ
ไม่เป็นไรค่ะ เฟิร์นชอบสบายสบาย
กาแฟก็มีนะคะคุณเฟิร์น จะรับกาแฟก่อนไหมคะ
ไม่ดีกว่าค่ะ ขอน้ำเย็นๆดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำเย็นๆมาแล้วค่ะท่านผู้ถือหุ้น
ขอบใจนะปาหนัน นี่ปาหนันพนักงานบริษัทเราค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ถือ คุคุณ
คุณเฟิร์นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่ของบริษัทเราไง ทำไมเหรอปาหนัน
เอ่อคือคือว่า
บอกเขาไปสิว่าเธอเหยียดฉันขนาดไหน
เรื่องมันเป็นมายังไงปาหนัน
พอดีว่าหนูเห็นคุณเฟิร์นเขาแต่งตัวแบบนี้ หนูก็เลยดูถูกคุณเฟิร์นนะคะ
เอ๊ะ คุณยาย มีอะไรเหรอคะ
พอดีโทรศัพท์หนูเขาตก เขาบอกว่าจะให้ยายสองร้อยแต่พอเก็บให้แล้ว เขาให้ยายยี่สิบบาท
เอ๊ะ คุณ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ เอาเปรียบได้แม้กระทั่งคนเก็บของเก่าเลยเหรอ
หืม แล้วจะทำไมสกปรกเหมือนกัน พวกเดียวกันละสิ ชาตินี้คงไม่มีปัญญาเป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนฉันหรอกกระจอก
คุณเฟิร์นเขาเป็นคนสบายๆ ไม่ชอบแต่งตัว นี่แหละ คนรวยตัวจริงเสียงจริง
ค่ะคุณออม
จำไว้นะครับ เครื่องทอง ข้าวของเครื่องใช้ หรือแม้แต่โทรศัพท์แพงๆ ล้วนแล้วแต่เป็นของนอกกาย บางคนมีไว้เพื่อประดับบารมี ให้คนอื่นมองเราดูดี แต่นั่นไม่ได้บ่งบอกถึงคุณค่าความเป็นคนเลยนะครับ คนที่เขามีจริงๆ เขาไม่จำเป็นต้องอวดอ้างเลยก็ได้นะครับ
ป้าหนัน เงินเก็บเธอมีเท่าไหร่
อาทิตย์ที่แล้วมีห้าหมื่นค่ะ แต่ตอนนี้ซื้อโทรศัพท์ไปแล้วเหลือหมื่นเดียวค่ะ
จำไว้นะของพวกนี้เป็นของนอกกาย เธอซื้อมาประดับบารมีเธอเฉยๆ
ค่ะคุณเฟิร์น
มันไม่ได้ผิดที่เธอซื้อมาใช้ แต่มันผิดที่เธอไปดูถูกคนที่เขาต่ำต้อยกว่าเธอ
ค่ะคุณเฟิร์นคราวหลังหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ